สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านกรมอุตุนะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ประกาศกรมอุตุอุดมวิทยาพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ฉบับที่ 17 ลงวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดเป็นบางพื้นที่และยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในภาคเหนือ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพะเยาแพร่และน่านโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเป็นบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางด้านการเกษตรไว้ด้วยนะคะอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันมีแนวโน้มจะทวีแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนล่างในระยะต่อไปนะคะสำหรับพายุโซนร้อนหว่องฟงบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางตะวันออกเฉียงเหนือโดยพายุนี้มีผลกระทบต่อลักษณะ อากาศของประเทศไทย และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านพยากรณ์อากาศนะคะข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะคะและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ